สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Return of Wolverine กันต่อดีกว่านะครับผมซึ่งเรื่องราวในวันนี้ของเราเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเกือบจะถึงจุดจบกันแล้วนะครับผมอีกเพียง 2 part เท่านั้นนะครับ เรื่องราวนี้ก็จะจบลงนะครับผมเรื่องราวนี้เนี่ยได้ดำเนินมาถึงใน part ที่ 8 กันแล้วครับผมวูล์ฟเวอรีนนะครับได้รู้ความจริงแล้วนะครับผมว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคือเพอร์เซโฟนีและเรื่องราวทั้งหมดทุกอย่างทุกการกระทำที่โลแกนได้เห็นมาก่อนหน้านี้นะครับมันคือการจัดฉากทั้งหมดนั่นเอง ทุกๆคนที่โลแกนได้เจอนะครับผมมันเป็นความปลอมทั้งนั้นนะครับเพอร์เซโฟนีสามารถสั่งทุกคนในเมืองเซโทราได้ หรือรวมไปถึงคนในเกาะทดลองที่มีแต่นักวิทยาศาสตร์ ก็เป็นฝีมือของเพอร์เซโฟนีทั้งหมดนะครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับผมโลแกนนั้นกำลังจะได้ไปเจอกับเพอร์เซโฟนีตัวจริงแล้วและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องราว Return of Wolverine ใน part ที่ 8 ครับผมตัวของโลแกนนะครับได้นั่งกระสวยอวกาศขึ้นมาบนดาวเทียมแห่งหนึ่ง บนอวกาศนั่นเองครับผมที่แห่งนี้คือที่อยู่ของเพอร์เซโฟนีมันเป็นการเดินทางที่ยาวนาน ยาวนาน จนความอดทนนั้นแทบจะไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว เมื่อโลแกนนะครับผมได้เข้ามายังสถานีอวกาศเนี่ยเขาก็ได้ถามหาตัวของเพอร์เซโฟนีในทันทีเลยเพอร์เซโฟนีอยู่ที่ไหนกัน ฉันอยู่ที่นี่ยังไงล่ะโลแกน ดูเหมือนว่าเพอร์เซโฟนีนะครับผมจะมารอต้อนรับโลแกนอยู่แล้ว อยู่ข้างหน้าดวงตาคู่นี้ของนายเลยยังไงล่ะ แต่เหมือนว่าโลแกนนะครับผมจะจับได้ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรทะแม่งทะแม่งอยู่ครับ เขาได้เดินไปแล้วเอามือปัดไปที่ตัวของเพอร์เซโฟนีในทันที ฉันไม่ได้กลิ่นของเธอ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ และดูเหมือนว่าก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเพอร์เซโฟนีที่โผล่มาหาโลแกนนะครับผมเป็นแค่ภาพโฮโลแกรมเท่านั้น ก็แน่นอนสิ ฉันยังไม่รู้เลยนี่ ว่านายเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันหรือยัง แต่โลแกนก็ตอบกลับไปว่าเราไม่ใช่เพื่อนกัน งั้นเหรอโลแกน แต่นายก็ยังมาที่นี่นะ ก็ฉันหยุดเธอจากข้างล่างนั่นไม่ได้นี่ ฉันเลยต้องขึ้นมาหาเธอ แต่เพอร์เซโฟนีก็ได้สวนกลับไป ว่าไม่ว่าจะยังไง แกก็หยุดฉันไม่ได้หรอกนะโลแกน แต่อย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องนั้นกันเลยดีกว่านะ เรื่องฮีโร่เรื่องวายร้ายอะไรพวกนั้นน่ะ ลืมมันไปก่อน ทุกคนในสถานีอวกาศนี้น่ะ คือฮีโร่โลแกน เข้าใจไหม ทุกคนเลย นายมาที่นี่เนี่ย เพื่อคำตอบของตัวนายเอง เกี่ยวกับตัวฉัน และฉันมีคำตอบที่จะรอนายอยู่ยังไงล่ะ ตามฉันมาสิโลแกน นายจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายอยากจะรู้ และฉันเนี่ยมีเรื่องอยากจะขอนายเพียงแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นก็คือ เปิดใจให้กว้างเอาไว้ นายกำลังจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว และจากนั้นเพอร์เซโฟนีก็ได้นำทางโลแกนเข้าไปยังสถานีอวกาศแห่งนี้นะครับผมซึ่งโลแกนเนี่ยนะครับก็แปลกใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าพอเปิดสถานีอวกาศมานะครับผมกลับค้นพบกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ นักดนตรี สถาปนิก พ่อครัวชั้นยอด หรือรวมไปถึงโปรแกรมเมอร์ด้วยนะครับผมเหล่ายอดอัจฉริยะของโลกนั้นได้ถูกนำมาที่นี่ ซึ่งโลแกนก็สงสัยนะ ว่าพวกนี้คือคนที่ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่คือคนที่ตายไปแล้วทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ แต่ไม่เลยนะครับผมคนพวกนี้คือคนที่มีชีวิตอยู่ต่างหาก และพวกเขานั้นเป็นยอดอัจฉริยะของโลก เป็นคนที่มีปัญญาเหนือล้ำคนอื่น เป็นคนที่มี skill เหนือล้ำคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร ศิลปิน นักดนตรี นักเขียน สถาปนิก เชฟ เหล่าสุดยอดของผู้คนบนโลกยังไงล่ะ มนุษย์นะมนุษยชาติทั้งหมด พวกมันโลภ พวกมันมีแต่พิษภัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เลยอยากจะโยนอดีตเกี่ยวกับมนุษยชาติทิ้งไป พวกเขาจะนำความเก่งของพวกเขามาสร้างโลกใหม่ยังไงล่ะ และการที่พวกเขาได้มาที่นี่เนี่ยเพราะพวกเขาเนี่ยเชื่อจริงๆว่าพวกเขามีโอกาสที่จะได้สร้างโลกใหม่ขึ้นมา ตัวของนายเองเนี่ยก็ได้เคยเจอกับคนพวกนี้แล้วคนหนึ่งนะ นั่นก็คือด็อกเตอร์เบอร์นาร์ดยังไงล่ะ สุดยอดนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถชุบชีวิตสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วขึ้นมาได้ นายได้เจอแมมมอธของเขาด้วยนี่ ก็ใช่นะสิ และฉันก็ได้เห็นเขาตาย ก็แน่นอนล่ะโลแกน เขาปฏิเสธคำขอของฉันยังไงล่ะ มันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะ ที่ฉันจะสร้างที่นี่ขึ้นมาได้ ในตอนแรกเนี่ยมันมีแค่ฉันคนเดียวกับเหล่าพี่น้องของฉัน แต่แน่นอนหลังจากนั้นไม่นาน พวกเราเนี่ยก็ได้เจอกับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเราก็ผ่านมันมาได้ ฉันได้คิดถึงมุมมองเกี่ยวกับพลังของฉันใหม่อีกครั้งหนึ่ง พลังของเพอร์เซโฟนีอย่างฉันเนี่ยมันคือความตายอย่างนั้นสินะ แต่ฉันจะไม่ยอมเป็นแค่ความตายที่พรากชีวิตคนอื่นไป ฉันนั้นเป็นเหมือนฤดูใบไม้ที่มันผลิออกมา ฉันสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ด้วยยังไงล่ะ ฉันได้ทำให้การชุบชีวิตน่ะ มันมีพลังขึ้นมายังไงล่ะ ทุกๆคนที่เคยมีพลัง ฉันสามารถปลุกพวกเขากลับมาได้ และพวกเขาจะเป็นของฉัน ไม่ว่าจะเป็นปริซึม โอเมก้าเรดหรือคนอื่นๆอีกมากมาย แม้แต่ลูกของนายเองอย่างดาเคนนั้น นายก็น่าจะจำเขาได้นี่ นายเป็นคนเผาเขาเอง แต่นายไม่ต้องรู้สึกอะไรหรอกนะ เพราะว่าเขานะไม่รู้สึกอะไรหรอก และส่วนตัวนายเนี่ยเป็นคนโปรดของฉันเลย ไม่ไม่ไม่ เธอไม่ได้ทำแบบนั้นกับฉัน เธอไม่ได้ทำแบบนั้นกับฉัน ใช่นะสิทำไมฉันจะไม่ได้ทำล่ะ และเรื่องของนายเนี่ยก็คือเรื่องที่3ที่ฉันจะเล่าให้นายฟังยังไงล่ะ นายน่ะตายไปแล้วและนายเป็นของฉัน ฉันได้พานายกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และนายน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นได้ปลุกขึ้นมาเลยล่ะรู้ไหม นายคือวูล์ฟเวอรีน นายสามารถล่าได้ และนายสามารถฆ่าได้ นายฆ่าได้ทุกอย่างยังไงล่ะ ฉันคงทำไอสิ่งที่มันอยู่ต่อหน้าฉันในตรงนี้เนี่ยสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าขาดตัวของนายไป เธอให้ฉันไม่ทำอะไรกันแน่ ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนี่ ฉันไม่ได้สั่งให้นายไปทำอะไรในตอนที่นายมีชีวิตสักหน่อย เชื่อฉันเถอะนะ นายน่ะอาจจะจำไม่ได้นะ แต่ฉันได้ทำไปหมดแล้ว โลกนี้ก็ด้วยเช่นกัน วูล์ฟเวอรีนน่ะเป็นฮีโร่ก็จริง แต่เขาก็เป็นปีศาจร้าย เป็นอสุรกายเช่นกัน แต่อย่างที่นายได้พูดมาเนี่ย ตัวของนายเองนั้น พูดว่า สิ่งที่นายทำลงไปข้างล่างนั่นใช่ไหม ที่โลกนั่นน่ะ ทุกๆคนที่นายได้ทำร้าย หรือฆ่าพวกเขาให้ตายไป ทุกๆคนที่เกลียดนาย ทุกๆคนที่กลัวนาย เมื่อไม่ถึง2วันก่อนนายเพิ่งสูญเสียการควบคุมตัวเอง และเกือบจะฆ่าเพื่อนของนายไม่ใช่หรือไงกัน เพื่อนที่เก่าแก่ที่สุดของนายอย่าง X-Men น่ะ นายคิดหรือไงว่านายน่ะจะมีหน้าไปเผชิญหน้าพวกเขาอีก นายคิดหรือไงกันว่าพวกเขาจะกลับมารักนาย หรือว่าเชื่อใจนายได้อีก แต่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็ได้ตอบกลับไปอย่างมั่นใจ แม้ว่าในตอนนั้นที่เขาได้ถูกเพอร์เซโฟนีหลอกใช้มาโดยตลอดก่อนที่เขาจะได้สติ เพราะ Healing Factor ของเขาได้ปลุกสติของเขาขึ้นมา ตัวของเขานั้นไม่สนใจที่จะรับฟังหรือไม่สนอดีตที่เพอร์เซโฟนีได้ใช้ตัวเขาอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำไปเพื่ออะไร เธอจะพาฉันมาที่นี่ทำไม แล้วทำไมฉันต้องมาเจออะไรพวกนี้ แต่เพอร์เซโฟนีก็ได้ตอบกลับไปนะครับ สิ่งเดียวที่ตัวฉันคิดน่ะโลแกนมันคือความตายยังไงล่ะ ไม่ว่าจะเวลาไหนของวันฉันก็คิดแต่เรื่องนี้ทั้งหมด เรื่องความตายนะไม่เคยจากไปจากตัวฉัน และฉันก็ได้เรียนรู้ที่จะใช้มันยังไงล่ะ ไม่ว่าฉันจะเรียนรู้ที่จะใช้ความตายขนาดไหน แต่ฉันก็ไม่สามารถหลีกหนีความตายได้ แต่แกทำได้ยังไงล่ะโลแกน แกน่ะตายไปแล้ว แกน่ะเป็นหนึ่งในยอดนักฆ่าของฉันที่แต่งตัวเหมือนกับฮีโร่ แต่ทว่า Healing Factor ของแกละมั้งที่พาแกกลับมามีสติได้อีกครั้งหนึ่ง แม้แต่ความตายอย่างฉันก็ยังไม่สามารถดึงรั้งแกเอาไว้ได้ แกได้กลับมามีชีวิต และนั่นมันสวยมากๆ มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆยังไงล่ะ ตัวแกนั้นสวยงามสุดๆไปเลย และฉันน่ะมีความหวังเหลือเกิน ที่นายจะให้ฉันให้อะไรบางอย่างกับตัวนาย อิสระยังไงล่ะโลแกน ฉันอยากจะให้อิสระกับนายเหลือเกิน การคืนชีพที่แท้จริง นายน่ะได้ให้โลกใบนี้มามากพอ มากกว่าที่ใครๆนั้นจะให้ได้แล้ว ในสถานีอวกาศแห่งนี้ นายน่ะสมควรที่จะได้รับการเริ่มต้นครั้งใหม่ นายไม่ต้องจำเป็นที่ต้องแบกรับสิ่งที่มันอยู่ในตัวนายต่อไปแล้ว นายไม่จำเป็นต้องแบกรับความทรงจำทั้งหมด หรือเรื่องราวที่นายต้องแบกเอาไว้มาสู่ชีวิตใหม่ยังไงล่ะ อยู่ที่นี่เถอะโลแกน อยู่ที่นี่กับฉัน เป็นอิสระและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แล้วถ้าเป็นแบบนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนข้างล่าง คนบนโลกกันล่ะ ไอเดียที่ดีของเธอน่ะ ใครเป็นคนต้องจ่ายล่ะ ใครเป็นคนต้องจ่าย ราคาที่จะแลกมาสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของโลกใบนี้ เธอยังคงจำเรื่องราวแรกที่เธอเล่าให้ฉันฟังได้ไหมล่ะ จำได้สิ นายเนี่ยเป็นคนช่วยพวกเราไว้จริงๆ เรื่องราวนั้นน่ะมันเกิดขึ้นในตอนที่ฉันยังเป็นเด็กยังไงล่ะ นายน่ะเป็นฮีโร่ที่แท้จริงและฉันจะไม่มีวันลืมเรื่องนั้น ก็ใช่น่ะสิ เพอร์เซโฟนีและฉันก็ได้ตายไป เธอคิดว่าเรื่องราวนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนตัวฉันได้อย่างนั้นเหรอ สิ่งที่ฉันเป็นทำให้การที่เธอชุบชีวิตฉันขึ้นมา เปลี่ยนฉันให้กลายเป็นเธออย่างนั้นเหรอ เปลี่ยนฉันให้กลายเป็นเหมือนเธออย่างนั้นเหรอ ไอ้คำพูดของเธอ ไอ้ข้อเสนอของเธอเนี่ยมันอาจจะฟังดูดี แต่ฟังคำตอบของฉันเอาไว้ได้เลยนะเพอร์เซโฟนีจงตายห่าไปซะ และโลแกนนะครับผมก็ได้งอกกรงเล็บของเขาออกมาและแทงเข้าไปที่ตัวของเพอร์เซโฟนีในทันที แต่ดูเหมือนว่าเพอร์เซโฟนีนะครับผมหากใครยังจำได้ เธอนะครับไม่ใช่ตัวจริง เธอมาเป็นโฮโลแกรมนั่นเอง โลแกนนะครับผมได้คงยืนยันคำเดิมว่าตัวของเขาได้กลับมาแล้ว และตัวของเขาคือวูล์ฟเวอรีน และตัวของเขาจะเป็นแบบนี้ต่อไป เขาจะไม่ยอมให้ใครนั้นมาเปลี่ยนตัวตนของเขา แต่เพอร์เซโฟนีนั้นก็ยังคงย้ำคำเดิมว่านายนะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ชีวิตใหม่ที่จะไม่ต้องมีความบาปหนา ไม่ต้องมีอุปสรรค ไม่ต้องมีความทรงจำมันเหนี่ยวรั้งตัวของนายไว้อีก แต่นายกลับปฏิเสธมัน นายนี่มันบ้าจริงๆเลย ผู้คนนั้นช่างเต็มไปด้วยปริศนา แต่อย่างไรก็ตามเถอะโลแกน เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแกน่ะพูดปฏิเสธถูกต้องไหม แกช่างเป็นคนที่สุดยอดมากๆโลแกน และฉันจะคิดถึงในเวลาที่ฉันได้พูดคุยกับแกก็แล้วกันนะ แล้วจากนั้นนะครับผมแก๊สพิษนะครับก็ได้ถูกปล่อยมาในห้องแห่งนี้ในทันที แก๊สนี้นะครับผมจะสามารถฆ่าวูล์ฟเวอรีนตายได้ ซึ่งตัวของเพอร์เซโฟนีนะครับผมก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องพยายามขัดขืนหรอก ต่อให้แกตายไปเนี่ยฉันก็จะพาแกกลับมา และแกน่ะจะได้เริ่มต้นใหม่ยังไงล่ะ แต่แม้ว่าโลแกนจะต้องตาย เขาก็จะไม่ขอกลับมาในฐานะทาสรับใช้ของเพอร์เซโฟนีอีกต่อไปแล้ว คุณผู้หญิงฟังไว้ให้ดีเลย ว่าถ้าฉันต้องตายคราวหน้าแล้วก็ ฉันจะไม่กลับมามีชีวิตอีกแล้ว และโลแกนนะครับผมก็ได้งอกกรงเล็บของเขาขึ้นมา ก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายทำลายกระจกที่มันขวางกั้นตัวเขากับห้วงอวกาศอันแสนกว้างใหญ่อยู่ และตัวของโลแกนนะครับผมก็ได้พุ่งกระเด็นออกไปนอกโลกนะครับเพื่อที่จะออกไปนอกอวกาศนั่น ตัวของเพอร์เซโฟนีนั้นจะได้ไม่ต้องมาเอาร่างของเขามาสร้างเป็นอาวุธได้อีก และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยครับ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องกราบขออภัยเอาไว้ณที่นี้ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ